สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่ง
นกพากินแซ่บ
พากินแซ่บครับพี่น้องครับมื้อนี้มี
นึ่งปลา
หนึ่งปลานิลครับตัวใหญ่ๆ
ผักนึ่งนะคะ แล้วก็แจ่วเห็ด
หนึ่งผักมีหยังนะครับ
อ่ากวางตุ้ง
กวางตุ้งผักบุ้งครับ
ผักบุ้ง เห็ด
เห็ดครับ
เห็ดเขาเรียกเห็ด
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าแล้วก็
น้ำเต้าครับ
น้ำน้ำเต้านะคะ
ผักสดก็สิมีบักเขือครับมีใบบัวบกผักชีแล้วก็ผักชีลาวครับพี่น้องครับอันนี้
อันนี้ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูนะคะ
อ่ามาแกมกับผักหลายๆอย่างครับพี่น้องครับข้าวเหนียวปลาเต็มติ๊บคือเก่าครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับเต็มเลยมื้อนี้ข้าวเหนียวปลา <laughs> โอ้ยมาก่อนอื่นก็ใส่เนี่ยก่อนครับ
ต้วยเลย
ตัวเฮ็ดคำเขาแปะๆครับอือหือ
กับแปง
แจ่วเห็ดฟางใช่ไหมเนี่ยอืม
เห็ดซื้อมาเยอะค่ะ
เห็ดซื้อมาหลายครับพี่น้องครับปลา
อืมปลา
แนวมักอืมเริ่มเอาถ้วยมาใส่นี่มันจะเปื่อยหยอก
อืม
บัวเพชรกับแกมพริกครับพริกจวงนี่แพงขนาดครับพี่น้องครับโอ้โหโลนึงสี่ห้าร้อยครับพี่น้องโลนึง
พริกแพงก็กินพริกน้อยๆ
อืม
ผักนึ่งเองแบบ ไม่ต้องเคี้ยวเลยละลาย เหมาะกับคนฟันไม่ดีอะแบบไม่ต้องเคี้ยว
ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูครับ อืม <laughs> ได้สองมือเลย อืม
มะเขือก็หวาน
อืม แบบ <coughs> ปลานิลครับ เนื้อหลายๆ อืม คำใหญ่ๆด้วย
ล้างสะอาดสะอาด ล้างให้คราบเลือดออกให้หมดนะ จะไม่คาว แล้วก็ใส่ผักลงไปเยอะๆดับคาว เอาเอา พริก
ลองมา
อ่ะ
แบบนี้
อะไร อืม
ยุบยุบ
อ่า
เผ็ด อืม เนื้อปลานี่แน่นขนาด นี่ อืม ครับครับ
เผ็ด
อืม แซ่บ แซ่บหลาย ปลากระแซ่บ ปลาตัวใหญ่
เนื้อแน่นๆขาวๆปลาสดค่ะ
ๆเนื้อแน่นๆอืม อืม
เหลือบเกลือ เทียม
อืม แบบอย่างเงี้ยอร่อย แซ่บ อืมจำ จำเครื่องมัน อืม โอ้แซ่บครับพี่น้อง ปลากับมักพร้อม ปลานิลกับมักพร้อมมักกระเทียมมักพริกไทยเนาะ มักออกเค็มๆนิดนึงตามใส่แจว แจวเห็ดฟางเห็ดเฟียงบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
เจอฟัง
แกมผัก ลวกผักต้มผักสด
ผักสด
แล้วก็มี
ซุป
ซุปหน่อไม้ใส่
ใส่น้ำปู
น้ำปู
ใส่น้ำปู
ครับเรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดี
ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ